INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมเป็นรายการมิติพิศวงนะครับผมที่จะทำการล้วงเอาความลับอันดำมืดในกล่องนั้นออกมาให้ท่านผู้ชมทั่วโลกได้รับรู้กันนะครับผมโอ้ยไม่ใช่จะดราม่าไปไหนนะครับเนี่ยจะทำการรีวิวของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพาโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมก็จะทำการรีวิวกันให้ดูเลยดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะจ๊ะและนั่นนะครับผมว่าไม่ได้เพียงแค่ cardfight แวนการ์ดเท่านั้นน้องๆทางบ้านนะครับผมสามารถ request กันเข้ามาได้เลยนะครับผมว่าอยากจะให้พี่ชินนั้นทำการรีวิวอะไรบ้างนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นของเล่นอย่างเดียวเท่านั้น อาจจะเป็นพราโมโมเดลหรืออื่นๆนะครับผมจัดมาได้เลย request กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะก็จะทำการรีวิวกันให้ดูแน่นอนถ้าเกิดมีโอกาสนะครับผมไม่ใช่เพียงแต่น้องๆทางบ้านเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เหมือนกัน เราก็จะทำการรีวิวของเล่นของท่านให้แน่นอนนะจ๊ะจะได้ให้น้องๆทางบ้านทุกคนนะครับผมได้รับชมกันว่าของเล่นนั้นมีดีอย่างไรบ้างนั่นเอง เพราะว่าของเล่นนั้นไม่ได้เพียงแต่ให้ความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมยังให้ความรู้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับผมทำให้เราได้มีการพัฒนาทักษะนั่นเองสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการรีวิว skill ต่างๆของแคลน Dimension Police นะครับผมที่ปรากฏในกล่องสีเขียวเข้มกล่องนี้นั่นเอง เรามาดูกันดีกว่านะจ๊ะว่ากล่องนี้มี skill ต่างๆนะครับผมของ Dimension Police อย่างไรบ้างนะจ๊ะมาดูกันเลย คงต้องขอเริ่มที่เกรด0เหมือนทุกทีนะครับผมเพราะว่าเราจะไล่ไปตั้งแต่0 1 2 3นะจ๊ะจะได้สนุกสนานกัน ก่อนอื่นนะครับผมมันจะมี trigger ถึง 4 ใบนั่นก็คือเจ้า Cosmo Fang นะครับผม Justice Rose นะครับ Justice Cobalt นะครับผมแล้วก็ Army Penguin ซึ่ง 4 ใบนี้นั้นไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวพี่ชินเนี่ยขอข้ามเลยนะจ๊ะ โอเค มาดูเกรด0ที่มีเอฟเฟกต์ก็คือตัวเริ่มนั่นเองครับผมกับเซต Enigman Flow ร่างเกรด0นั่นเองครับผมเอฟเฟกต์ของเขาใช้งานไม่ยากเลย เอฟเฟกต์ประเภท auto ครับผมเมื่อการ์ดที่ชื่อ Enigman Ripple ซึ่งก็ต้องเป็น Enigman ร่างเกรด1นั่นเองนะครับผมวางไว้ก่อนจะได้เข้าใจ ride ทับ unit นี้อธิบายก่อนการ ride ทับคือยังไง คือ Enigman 4 ต้องอยู่ใบแรกเท่านั้นนะครับผมอยู่ใบบนสุดเท่านั้น แล้วก็ให้ Enigman Ripple ride ทับแบบนี้อย่างนี้คือถือว่า ride ทับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้อย่างนี้ไม่ใช่ ride ทับละเพราะว่าใบบนสุดกลายเป็นตัวอื่นแล้วนะครับผมอย่างนี้ไม่เรียกว่าการ ride ทับ Enigman Flow แต่มันจะกลายเป็นการ ride ทับ unit ตัวนี้ไปนั่นเองอธิบายให้เข้าใจก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดมี Enigman ร่างเกรด1หรือ Enigman ร่าง Ripple นะครับผม Enigman Ripple ride ทับปั๊บนะครับผมไม่ใช่ Enigman Apple นะจ๊ะ เอฟเฟกเขาจะทำงานนะครับผมเมื่อมี Enigman Ripple ride ทับ unit นี้ให้ค้นหาการ์ดชื่อ Enigman Wave ไม่เกิน1ใบจากในกองการ์ดของคุณนะครับผมแสดงให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือจากนั้นก็สลับกองการ์ดง่ายๆเดี๋ยวใช้ให้ดูเลยปกติมันต้องเป็นตัวเริ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเข้า turn เราปุ๊บจั่วแล้วอะไรแล้วก็ตามทำการ ride Enigman Ripple ทับลงไปเอฟเฟกต์ Enigman Flow จะทำงานครับผมหยิบกองการ์ดของเราขึ้นมาแล้วก็หา Enigman ร่างเกรด2หรือก็คือ Enigman Wave นะครับผมให้ฝ่ายตรงข้ามดูเก็บขึ้นมือนะครับผมแล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเองนี่ก็จะเป็นการหา Enigman ร่างเกรด2ขึ้นมาใช้นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่า turn หน้าเราชัวร์ละเรามีเกรด2ให้ ride ทับแน่นอนนั่นเองจ้านี่ก็จะเป็นความสามารถที่ดีมากๆนะครับผมของ Enigman Flow ร่างเกรด0นั่นเองโอเคเรียบร้อยครับ คราวนี้ เมื่อกี้หยิบเกรด1มาให้ดูแล้วก็คงจะต้องหยิบมาให้ดูต่อนั่นเองนะครับผมกับ Enigman Ripple นั่นเอง อธิบายก่อน Enigman Ripple นั้นมีความสามารถถึง2อย่างด้วยกันนะครับผมความสามารถอย่างแรกเป็นความสามารถที่เกิดที่ Vanguard แบบ Continue นะครับผมถ้าใน soul ของคุณมีการ์ดชื่อ Enigman Flow ก็คือ Enigman ร่างเกรด1นั่นเองนะครับผม unit นี้จะบวกพลัง 2,000 ตลอดเวลาดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราทำการ ride ทับอย่างนี้ไปแล้วนะครับผม พลังโจมตีของเขาจะบวก 2,000 ก็จะกลายเป็น 8,000 นั่นเองและ 8,000 ตลอดเวลานะครับผมหมายความว่าต่อให้อยู่ใน turn ฝั่งตรงข้าม Enigman Ripple ก็ยังเป็น 8,000 อยู่นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นตัวยืนที่พลังสูงที่สุดในร่างเกรดหนึ่งแล้วฝั่งตรงข้ามจะโจมตีเราในช่วง turn แรกๆยากนั่นเองครับผมและในทางกลับกันเราเป็นพลังโจมตี 8,000 แล้วก็ตีฝ่ายตรงข้ามง่ายๆได้ด้วยนั่นเองจ้าแต่แน่นอนครับผมว่าเอฟเฟกต์นี้ต้องเกิดเฉพาะ Vanguard เท่านั้นถ้าเกิดอยู่ข้างๆจะไม่เกิดนะครับนี่เป็นความสามารถที่บวกพลัง 2,000 นั่นเองคราวนี้นี่เป็นความสามารถที่เกิดตอนอยู่ Vanguard แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างๆโอเคพลังเขาไม่บวก 2,000 ก็จริงแต่เขาจะมีอีกความสามารถหนึ่งขึ้นมาครับผม เป็นความสามารถประเภท auto นะครับ เมื่อ อธิบายก่อนมันจะมีวงเล็บนะครับผมเขียนไว้อยู่วงเล็บเนี่ยมันจะเป็นค่า cost หรือเงื่อนไขนะครับผมก็คือทิ้งการ์ด clan Dimension Police เกรด3บนมือคุณ1ใบนี่คือค่า cost นั่นเองครับผมเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard สามารถจ่ายค่า cost ก็คือทิ้งเกรด3บนมือ1ใบนะครับผมจากนั้นถ้าเกิดจ่ายก็คือถ้าเกิดทิ้งนั่นเองค้นหาการ์ดชื่อ Enigman Storm หรือก็คือ Enigman ร่างเกรด3นั่นเองครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะจากในกองการ์ดของคุณนะครับผม1ใบไม่เกิน1ใบก็คือจะไม่หาก็ได้นะแล้วแต่แสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูนะครับผมจากนั้นก็นำขึ้นมือจากนั้นก็สลับกองการ์ดนั่นเองเป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้งานง่ายๆมากครับผมเดี๋ยวพี่ชินเตรียมไว้ก่อนสมมติเป็นอย่างนี้ละกันเป็นร่างเกรดเนี่ยอยู่ใน turn เราก่อนพี่ชินก็ทำการ call Enigman Ripple ลงมาจะช่องไหนก็ได้นะครับผมเพราะว่า rear guard นี่คือไม่จำกัดว่าต้องเป็นช่องนี้ช่องหน้าช่องหลังยังไงก็ได้ครับเมื่อ call ลงมาปุ๊บเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้ใช้งานเอฟเฟกต์ปุ๊บ ทิ้งเกรด3บนมือ1ใบสมมติทิ้ง Enigman ชายแล้วกัน แล้วก็หากองการ์ดของเรานะครับผมหยิบขึ้นมาเลยหา Enigman Storm ขึ้นมือแล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ลง Vanguard ก็ดี ลง rear guard ก็ดีนั่นเองครับผมเป็นส่วนช่วยหรือเป็นตัวช่วยในการหาเกรด 3 ขึ้นมือนั่นเอง ก็คือบังคับหา Enigman Storm ขึ้นมือนั่นเองครับผม เรียกได้ว่าใช้งานง่ายจริงๆเลยครับผมกับ Enigman Ripple นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นสาย Enigman นะครับผมเป็นเซต Enigman Storm ก็แนะนำใช้คู่กันเลยจะดีมากๆนั่นเองจ้า นี่ก็จะเป็นเกรด 1 ตัวแรกนะครับผมโอเค เกรด 1 ตัวถัดมามีอะไรบ้างกับนี่เลย Cosmo Law นั่นเองครับผมความสามารถประเภท Active เกิดที่ rear guard เท่านั้น จ่ายค่า cost เป็น rest unit นี้นะครับผมค่า cost นี่จะเป็นอยู่ในวงเล็บนะครับผมอยู่ใน ช่องหน้าๆหน่อยเขียนแรก ๆ เลย เลือกการ์ด clan Dimension Police นะครับผมใบอื่นของคุณ 1 ใบ unit นั้นพลังบวก 2,000 จนจบ turn เดี๋ยวอธิบายก่อน สมมติพี่ชินมี Enigman Ripple อยู่ตรงนี้แล้วกันสมมติมี Enigman 4 อยู่ใน soul ด้วยเป็นพลัง 8,000 นั่นเอง แล้วก็ Cosmo Law อยู่ด้านข้างสมมติ สั่งใช้งาน effect Cosmo Law นะครับผมทำการ rest unit นี้ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดจะ rest นั้นไป rest แถวหลังดีกว่านะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อ rest แล้วนะครับผม unit ตัวนี้ก็จะโจมตีไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นอาจจะไปอยู่แถวหลังก่อนแล้วค่อย rest ก็ได้นี่ไม่ว่ากันนะครับผม เมื่อทำการจ่ายค่า cost เป็นการ rest unit นี้แล้วโอเคนะครับผมเราก็ทำการเลือกการ์ด clan Dimension Police ใบอื่นของคุณ 1 ใบก็คือสมมติเลือก Enigman Ripple แล้วกัน Enigman Ripple ก็จะบวกพลัง 2,000 จนจบ turn นั่นเองครับผม ก็ จากเดิม 6,000 แล้วก็มี 4 อยู่ข้างล่างเป็น 8,000 บวกอีก 2,000 ก็10,000แล้วนั่นเอง โอ้โห อะไรมันจะตีได้รุนแรงขนาดนั้นครับผมกับ Enigman เซตนี้ Cosmo Law ก็จึงเป็นอีก unit หนึ่งที่ช่วยต่อพลังให้กับ Vanguard เราสูงๆนั่นเองครับผม แต่ไม่ได้ห้าม Vanguard นะครับ เราอาจจะ boost ให้กับ rear guard แถวหน้าก็ได้ ก็คือไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดเลยครับผม เพราะว่า เอฟเฟกเขาบอกว่าตัวใบอื่นก็พอไม่จำเป็นต้องเป็น Vanguard เท่านั้นจ้ะ นี่ก็จะเป็นอีก unit หนึ่งที่นำมาช่วยเร่งพลังครับผมให้กับเพื่อนๆเรานั่นก็คือ Cosmo Law นั่นเอง คราวนี้มาดูเกรดหนึ่งตัวถัดมากันบ้างดีกว่าครับผมว่าเป็นตัวอะไร เกรดหนึ่งตัวถัดมาก็จะเป็นนี่เลยครับผมกับ Diamond S นั่นเอง ซึ่งเป็นการ์ดพิทักษ์หรือก็คือ Perfect Guard หรือก็คือ PG นั่นเองครับผมก็คือจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละประเทศนั่นเองครับผม คนไทยเราเรียกพิทักษ์ ญี่ปุ่นเรียกคันเซนการ์ดนะครับผม หรือจะเรียก Perfect Guard ก็ได้ แล้วก็จะมีตัวย่อเป็น PG นั่นเอง เพราะว่ามาจากคำว่า Perfect ย่อว่า P Guard เรียกว่า G นั่นเองจ้าเอาเรียกว่าเอาให้เข้าใจง่ายๆกันแล้วกันนะว่ามันคือชื่อเดียวกันนั่นเองครับ ความสามารถนั้นใช้งานง่ายมาก ก็เพราะว่าทุกคนนั้นน่าจะรู้จัก Perfect Guard อยู่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไม่รู้จักโอเค เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าครับผม สมมุติเรามีแวนการ์ดเป็นตัวนี้ เมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตีมา เราป้องกันไม่อยู่พลังโจมตีเยอะมากนะครับผม อยากจะป้องกันแบบเอาชัวร์ๆนะครับผมกลัว critical หรือกลัวอะไรก็ว่ามา แล้วก็ใช้ Diamond Ace ครับผมป้องกันจากบนมือเลย ส่งไปในช่อง Guardian Circle นั่นเอง และสั่งใช้งานเอฟเฟกของเขาครับผมก็คือทิ้งการ์ดบนมือ1ใบอะไรก็ได้เป็นค่า cost แค่นี้การโจมตี 1 ครั้ง หรือในครั้งนี้ของเขาก็จะไม่เข้าไม่ฮิตนั่นเองครับผม เรียกได้ว่าจะเป็นพลังโจมตีเท่าไหร่ก็ตาม เรากันอยู่หมดครับผม เรียกได้ว่าสุดยอดจริง ๆ เลยกับ Perfect Guard นั่นเอง และที่สำคัญก็คือ Perfect Guard นั้นใส่ได้แค่เพียง 4 ใบเท่านั้นนะครับผม อันนี้คือต้องขอให้ระวังไว้ด้วยนะจ๊ะ เกรด1ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Glory Maker นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็น unit ที่ช่วยเร่งพลังให้แวนการ์ดเราพลังถึง 20,000 ได้ง่ายๆครับผม เดี๋ยวมาอธิบายก่อนเดี๋ยวพี่ชินเตรียม unit ไว้ก่อนละกันนะสมมติเป็น unit พลัง อ่ะ 10,000 เกรด 2 นะจ๊ะ แล้วเราก็ต่อท้ายด้วย Glory Maker นะครับผม เดี๋ยวขอเตรียมค่า cost นิดนึง เป็น โดนไป 4 damage นะครับผมเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนจะได้เข้าใจ เอฟเฟกของ Glory Maker ผมบอกว่าเป็นเอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ทำการ boost ให้แวนการ์ด clan Dimension Police ก็คือทำการ boost นั่นเองนะครับผม จังหวะนี้เอฟเฟกเขาจะทำงานครับ ถ้าจำนวนการ์ดใน damage zone ของคุณเป็น 4 ใบหรือมากกว่า ก็คือเราเสียเลือดไปแล้ว 4 นั่นเองครับผม เสียเลือด4เนี่ยคือไม่จำกัดว่าจะต้องหงายหมดนะครับ จะคว่ำหมดก็ได้ จะคว่ำคว่ำหงายหงายยังไงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ชอบเลยจะเป็นคว่ำ1หงาย3ยังไงก็ได้ ขอแค่ 4 ใบก็พอนะครับผม หรือจะมากกว่าก็ได้นะครับผมจะเป็น 6 ใบเลยก็ได้ครับผมแพ้แล้วเอ้ยไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดเป็น 4 ใบหรือมากกว่า เมื่อ unit ทำการ boost นะครับผมพลังจะแถมมาอีก 4,000 จนจบการต่อสู้นั่นเองอ่ะง่ายๆตัว Glory Maker พลังโจมตีเริ่มที่ 6,000 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด boost ธรรมดาให้กับ unit ของเราที่เป็นพลังโจมตี 10,000 ก็จะได้แค่ 16,000 เท่านั้นเอง แต่เมื่อใดก็ตามที่ damage เรามี 4 ใบหรือมากกว่าขึ้นไป ก็จะแถมอีก 4,000 แค่นี้ก็ 20,000 แล้วนั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ 4 แค่ 3 อันนี้ก็คือไม่ได้นะจ๊ะ ก็จะได้แค่ 16,000 ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับผม ก็เป็นเอฟเฟกที่จริงๆแล้วใช้งานง่ายมากครับ เพราะว่าการปล่อย damage ในช่วงต้นเกมนั้นก็สามารถทำได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคงต้องขอให้ระวังไว้นิดนึงครับผม เพราะว่าช่วง4 damage นี้ก็คือจะเริ่มอันตรายแล้ว เกิดฝ่ายตรงข้ามตีมาแล้วได้สัก1 cri เนี่ยเราอาจจะแพ้เลยก็ได้ ก็เรียกได้ว่ามีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็สามารถใช้งานได้ไม่ยากนั่นเอง คือใช้งานง่ายแต่ก็เสี่ยงง่ายเหมือนกัน นี่จะเป็นความสามารถพิเศษของ Glory Maker นั่นเองครับผม คราวนี้นี่ก็จะเป็นเกรด 1 4 ใบแล้วก็ต้องเหลือเกรด 1 ใบสุดท้ายนะครับผม นั่นก็คือ Commander r o l e l นั่นเองครับผม ซึ่งเป็น unit ที่ ก่อนอื่นก็คงจะต้องขออธิบายเกี่ยวกับเอฟเฟกของ Commander Laurel ที่มีการเขียนผิดนิดนึงนะครับผม มาดูเอฟเฟกของเขาก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นนะครับผม จ่ายค่า cost เป็นเลือก rest rear guard clan Dimension Police ของคุณ 4 ใบ เมื่อแวนการ์ดแคลน ไดเมนชั่น โพลิส ของคุณโจมตี hit แวนการ์ดสำเร็จ ตรงนี้จะมีเขียนผิดนิดนึงนะครับผม ตรงประโยคที่ว่าของคุณโจมตี hit แวนการ์ดสำเร็จ ไม่จำเป็นจะต้องโจมตี hit แวนการ์ดนะครับผม ขอแค่โจมตีฮิตอะไรก็ได้เอฟเฟกก็ติดเหมือนกันนะครับผม นั่นก็คือจะเป็นตัวที่มีการพิมพ์ผิดนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางไทยแวนการ์ดก็ได้มีการประกาศแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเกิดจะนำไปใช้เล่นก็จะต้องจำเอฟเฟกใหม่ไว้ก่อนนะครับผมว่ามีการแก้ไขแล้วนั่นเอง โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกที่ต้องแก้ไข ดังนั้นเอฟเฟกจริงๆจะต้องเขียนว่าเมื่อ แวนการ์ดแคลน ไดเมนชั่น โพลิส ของคุณโจมตีฮิตนะครับผมสามารถจ่ายค่า cost ก็คือ rest 4ใบนะครับผมจากนั้นก็เลือกแวนการ์ดของคุณ1ใบ และทำการ stand แวนการ์ดนั่นเองงั้นเดี๋ยวพี่ชินทำให้ดูดีกว่าครับผมว่าจะต้องทำยังไงสมมติพี่ชินมี ลอเรลอยู่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็มีแวนการ์ดเป็นสตอมละกันนะครับแล้วก็อื่นๆอะไรก็ได้สัก4ใบนะครับผมยังไงก็ได้สมมติเป็นอย่างนี้ละกัน จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมสำหรับจะได้ดูมีเหตุผลนิดนึงโอเค เมื่อพี่ชินนะครับผมทำการเอาแวนการ์ดโจมตีฮิตนะครับผมจะฮิตยังไงก็ได้ขอแค่โจมตีฮิตก็พอนะครับ หลังจากที่ทำการ twin drive แล้วนะครับผมเช็คเรียบร้อยฝ่ายตรงข้าม damage check แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอฟเฟกของ Commander Laurel ก็จะสามารถสั่งใช้งานได้ครับผมโดยการให้ลอเรลสั่งใช้งานจ่ายค่า cost เป็น rest rear guard 4ใบอาจจะเอาตัวเอง1ใบ2ใบ3ใบนะครับผมแล้วก็4ใบนั่นเองแต่ก็หมายความว่า unit ที่ rest ไปแล้วนั้นจะไม่สามารถทำการโจมตีหรือ boost ต่อได้แล้วนะครับผมแต่เมื่อจ่ายค่า cost สำเร็จเราก็จะทำการ stand แวนการ์ดเราอีกรอบหนึ่งนั่นเองและ twin drive ก็จะไม่หายแต่อย่างใดนะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเราสั่งโจมตีอีกครั้งหนึ่งเราก็ได้ทำการ twin drive check อีกเช่นเคยนะครับดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดสำเร็จตาม combo จริงๆแล้วก็ใน turn นี้เราจะได้ทำการ twin drive ถึง4รอบถึง2รอบหรือก็คือ4ใบหรือก็คือจะได้การ์ดบนมือเพิ่มถึง4ใบนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆเลยก็นี่จะเป็นความสามารถของ Commander Laurel ที่น่าเอาไปเล่น combo แน่นอนครับผมซึ่ง combo ของการเล่นลอเรลนั้นจะมีเยอะมากก็เดี๋ยวเอาไว้เก็บไว้ใช้ตอนคลิป combo แล้วกันนะครับ มาดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง เกรด2ใบแรกก็คือ Twin Order นะครับผมซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดขอข้ามเลยนะจ๊ะ เกรด2เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าครับผมกับ Enigman Wave ซึ่งเป็น Enigman ร่างเกรด2นั่นเองมีความสามารถ2อย่างด้วยกันครับผม ความสามารถอย่างแรกความสามารถประเภท Continue เกิดที่ Vanguard นะครับผมหากคุณมีการ์ดชื่อ Enigman Ripple ใน soul ของคุณ unit นี้บวกพลัง 1,000 ตลอดเวลาครับผมก็ง่ายๆครับเพราะถ้าเกิดมี Enigman Ripple อยู่ด้านล่างนั่นเองครับผมพลังโจมตีก็จะเป็น 10,000 ตลอดเวลาไม่แม้แต่ใน turn ฝ่ายตรงข้ามเราก็ยัง 10,000 อยู่ครับผม 1,000 นี่คือจะบวกตลอดเวลาไม่หายแน่นอนแต่ถ้าเกิด soul เราถูกถอดออกไปอันนี้ก็จะลดนะครับผมเหลือ 9,000 เพียงแต่ว่ารู้สึกว่า Dimension Police นั้นจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับการถอด soul อยู่แล้วดังนั้นก็คือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมสบายๆเลยนี่ก็จะเป็นความสามารถอย่างแรกของ Enigman Wave นั่นเองครับ ความสามารถอย่างที่ 2 ของ Enigman Wave ก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard นะครับผม เมื่อนะครับผมเมื่อเริ่ม Attack Step นะครับผมถ้า unit นี้พลังโจมตี 14,000 หรือมากกว่าขึ้นไป unit นี้จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมา ดังนั้นหมายความว่าก่อนอื่น ถ้าเกิดเรามี Ripper อยู่ข้างล่างก็เป็น 10,000 แล้ว ดังนั้นก็คือถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกของ unit อื่นๆนะครับผมช่วยเสริมพลังให้ถึง 14,000 ได้นะครับผมซึ่งมีเยอะมาก เลือกใช้ตามใจชอบได้เลยครับผม ก็ถ้าเกิดทำได้สำเร็จ เขาจะได้ความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเอง ซึ่งเมื่อความสามารถเพิ่มเติมของเขาเป็นอะไรเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับผมสมมุติทำได้แล้วด้วยเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นยังไงก็ตามกลายเป็น 14,000 แล้ว เอฟเฟกต์เขาจะได้เพิ่มเติมครับผมก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard นี่ครับผมอยู่เป็นสีแดงๆตรงนี้เลย เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard เราได้จั่วการ์ด1ใบนะครับผมก็หมายความว่า ถ้าเกิดเราเอา vanguard เราตี vanguard เขาในกรณีที่เราได้ความสามารถพิเศษเสริมแล้ว ตีฮิตปุ๊บเราได้จั่วหนึ่งนั่นเองครับผม แถมเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะอยู่จนจบการต่อสู้ด้วยนะครับผม ดังนั้นก็หมายความว่าก็ง่ายๆเลยตีฮิตปุ๊บจั่วหนึ่งแน่นอน ใช้งานง่ายมากครับผมกับความสามารถของ Enigman Wave นั่นเอง นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งสองอย่างของเขานั่นเองครับผม ซึ่งใช้งานไม่ยากเลยจ้า คราวนี้มาดูเกรด 2 ตัวอื่นๆบ้างดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเจ้านี่เลยครับผมกับ Enigloid Comrade นั่นเอง มีความสามารถถึง 2 อย่างด้วยกันครับผม ความสามารถประเภท Continue เกิดที่ vanguard ก็ได้ หรือ rear guard ก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่มี unit ชื่อ Enigman Storm หรือ Enigman Wave ในช่อง vanguard ของคุณ unit ตัวนี้พลังโจมตีลด 5,000 นะครับผม ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเขายืน vanguard แบบนี้ พลังโจมตีเขาลด 5,000 แน่นอนครับผม เพราะว่า vanguard ไม่ใช่ Enigman Storm หรือ Enigman Wave นั่นเอง แต่ถ้าเกิดอยู่ช่อง rear guard นะครับผม และเรามี vanguard เป็น Enigman Wave ก็ได้ หรือจะเป็น Enigman Storm ก็ไม่ใช่วันนี้ Enigman Lane ผิดผิดผิดหรือ Enigman Storm ก็ได้นะครับผม พลังโจมตีเขาจะไม่ลดแต่อย่างใด ดังนั้นหมายความว่าเขาเป็น unit ที่เหมาะลงช่อง rear guard และเล่นคู่กับเซต Enigman ชุดนี้มากๆนะครับผม โอเค นี่คือความสามารถอย่างที่ 1 ของเขา ความสามารถอย่างที่2ครับผมนั่นก็คือ เมื่อ unit นี้ทำการโจมตีบวกพลัง 2,000 จนจบการต่อสู้ครับผมดังนั้นก็คือง่ายๆเลย ตีปุ๊บบวกอีก 2,000 จนจบการต่อสู้ครับผม ดังนั้นคือถ้าเกิด stand อีก 2,000 เมื่อกี้ก็จะไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดตีอีกรอบหนึ่งก็ยังบวก 2,000 อีกอยู่ดี ดังนั้นก็คือจะบวก 2,000 เฉพาะการโจมตีเท่านั้น ตีเสร็จปุ๊บ 2,000 นั้นก็จะหมดไปนั่นเองจ้า แต่ก็เป็นอีก unit ตัวหนึ่งครับผมที่สำคัญมาก เพราะว่าเขาเร่งพลังตัวเองได้ถึง 12,000 ต่อด้วย 8,000 ก็ 20,000 แล้วครับ เจ๋งจริงๆเลยกับ i n i c l o i Comrade นั่นเอง เกรด 2 เราก็ไปกันแล้ว 2 ตัวนะครับผม มาดูตัวถัดมาเมื่อดีกว่ากับนี่เลย Cosmo Beak นั่นเองนะครับผม เป็น unit ที่สำคัญมาก พอช่วยเร่งพลังบวกอีก 4,000 ให้กับใครก็ได้นั่นเองครับผม มาดูความสามารถกันก่อน ความสามารถประเภท auto นะครับผมจ่ายค่า cost เป็น Counter Blast 2 เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ก็คือต้องลงช่องด้านข้างเท่านั้นนะครับผมลง vanguard effect ไม่เกิดนะจ๊ะงั้นสมมติเราลงช่อง rear guard ละกันนะครับเอฟเฟกทำงานครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Dimension Police จ่ายค่า cost เป็น Counter Blast 2 หรือก็คือคว่ำ2ใบนั่นเองครับผม ถ้าเกิดเราจ่ายค่า cost แล้ว เราเลือก unit clan Dimension Police ใบอื่นของคุณ 1 ใบ บวก 4,000 จนจบ turn ครับผม ก็คือบวกให้ตัวเองไม่ได้สมมติพี่ชินมี Enigman Wave ซ้อนอย่างนี้แล้วกันพลังโจมตี 10,000 อยู่ครับผมพอมี Ripple อยู่ข้างล่าง ลง Cosmo Beak ปุ๊บ จ่าย Counter Blast ครับผมก็คือคว่ำ2ใบนั่นเองคว่ำ2ใบปุ๊บ แล้วก็บวกพลังให้ใครก็ได้ที่เป็นใบอื่นสมมติบวกให้ Enigman Wave 4,000 นั่นเอง Enigman Wave ใน turn นี้ก็จะเป็น 14,000 ตลอดเวลาแล้วนั่นเองครับผมจนกว่าจะจบ turn ด้วย ดังนั้นก็หมายความว่าเอฟเฟกเขาก็จะติดแล้วนั่นเอง ดังนั้น Cosmo Beak นี่เป็นตัวสำคัญมากครับผมในการช่วยเร่งให้ vanguard เราเอฟเฟกติดนั่นเองจ้า โอเคครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Cosmo Beak นั่นเอง มาดู unit ตัวถัดมาบ้างดีกว่าผมว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรล่ะ นั่นน่ะสิ กับเจ้านี้เลยครับผม Platinum S นั่นเอง ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้นนะครับผม เมื่อเริ่ม Attack Step นะครับผม ถ้า unit นี้พลังโจมตี 13,000 หรือมากกว่า unit นี้จะ critical บวก 1 จนจบการต่อสู้ เอาง่ายๆเลยครับผม เขาพลังโจมตี 9,000 อยากจะเป็น 13,000 ก็ต้องขาดอีก 4,000 สินะ ให้ใครช่วยดี ก็ต้องให้ Cosmo Beak ช่วยเหมือนเดิมครับผม ลงมาปุ๊บ Counter Blast 2 เลือกบวกพลัง 4,000 แค่นี้เอฟเฟกเขาก็ติดแล้วนั่นเองครับผม กลายเป็นตี 14,000 แถม cri อีกหนึ่ง อันนี้เขาบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นมีปาดเหงื่อกันแน่นอนนะครับผมอาจต้องลงทุนมาป้องกันเยอะๆหน่อยในช่วงต้นเกมก็ได้ นี่ก็จะเป็นความสามารถอันสุดยอดของ Platinum S นั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับผมเกรด 2 ของเราก็จะหมดเท่านี้นะครับ มาดูเกรด 3 กันบ้างดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ เกรด 3 ตัวแรกก็คงจะต้องขอเป็น Enigman Storm นะครับผมพระเอกของ deck นี้แน่นอนครับ มีความสามารถ 2 อย่างแน่นอน ความสามารถอย่างแรกเกิดเป็น Continue เกิดที่ vanguard นะจ๊ะ ถ้า unit นี้นะครับผมมีการ์ดชื่อ Enigman Wave ใน soul ของคุณ unit นี้บวกพลัง 1,000 ตลอดเวลาครับผม ก็แน่นอนครับว่าจะต้องมีร่างเกรด 2 ซ้อนอยู่นั่นเอง ดังนั้นเมื่อมีร่างเกรด 2 ซ้อนอยู่นะครับผมพลังโจมตีเขาก็จะเป็น 11,000 ตลอดเวลาเลย โอ้โห พลังสูงมากนะครับผม เพราะว่า 11,000 นี้ค่อนข้างจะต่อ boost ตีเข้ายากเหมือนกันครับผม ค่อนข้างจะยากเลยนะสำหรับในตอนนี้นะจ๊ะ นี่คือเอฟเฟกต์อย่างแรกของเขาครับผม เอฟเฟกต์อย่างที่ 2 เขาก็คือเอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ vanguard นะครับผม เมื่อเริ่ม Attack Step ของคุณ ถ้า unit นี้มีพลังโจมตี 15,000 หรือมากกว่า unit นี้ Critical บวก 1 จนจบการต่อสู้นะครับผม ดังนั้นหมายความว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรามี Enigman Wave อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ พลังโจมตีก็จะกลายเป็น 11,000 แล้วนั่นเอง อยากได้ 15,000ทำอย่างไร ก็ไม่ยากครับผมก็ Cosmo Beak ไปเลย ทีเดียวก็ผมรู้เรื่องครับ บวกอีก 4,000 ก็จะกลายเป็น 15,000 นั่นเอง แค่นี้พลังโจมตีของเขาก็ถึง 15,000 แล้ว เอฟเฟกเขาก็จะติดครับผมนั่นก็คือ Critical บวก1นั่นเองจนจบการต่อสู้ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆครับผมพลังโจมตี 15,000 cri อีกหนึ่ง ยังไม่ได้นับต่อ boost นะครับผม ถ้าเกิดต่อ boost ด้วยตัวโหดๆอย่างเช่น Glory Maker แล้วก็เร่งพลังถึง 25,000 ได้เลยนะครับผม เรียกได้ว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม 10,000 นะครับ ปาดเหงื่อกันแน่นอนนะครับผม เพราะว่านี่ยังไม่นับ trigger ที่จะเช็คได้นะครับ เกิดเช็คได้ critical อีกใบหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผม รับรองว่าเหนื่อยแน่ๆครับผม Enigman Storm จึงเป็น unit ที่มีความสามารถในการบุกอย่างหนักหน่วงมากๆครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Enigman Storm นั่นเอง มาดูเกรด 3 ตัวถัดมาบ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Enigman Rain ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard นะครับผม เมื่อเริ่ม Attack Step ของคุณ ถ้า unit นี้มีพลังโจมตี 12,000 หรือมากกว่า อันนี้ง่ายครับผม เพราะว่า 12,000 นี้ทำง่ายๆเลย อาจจะเน้นเป็น Cosmo Big เติมพลังไปเลยก็ได้นะครับผม หรืออาจจะเป็นใช้เจ้าอยู่ในเอ่ย Cosmo Raw ก็ได้นะครับผมใช้ได้ เพราะ Cosmo Raw ก็บวก 2,000 ก็สบายแล้วแค่นั้นเอง มีตัวให้ใช้มากมายครับผมสำหรับแคลนนี้มีเยอะมาก ถ้าเกิด 12,000 ขึ้นไปหรือมากกว่าก็ได้นะครับผม จะได้รับความสามารถพิเศษนั่นก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard เท่านั้น เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard นะครับผม คุณเลือก rear guard ของเรา1ใบทำการ stand นั่นเองนะครับผม ดังนั้นง่ายๆครับ สมมุติพี่ชินมี Enigman Storm อยู่ข้างๆนะครับผม ซึ่งโจมตีไปแล้วนั่นเอง rest ไปแล้วนะครับ สมมุติพี่ชินเอา Enigman Lane ที่พลังโจมตี 12,000 ตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามไม่ป้องกันชงเช็คเรียบร้อยได้เช็คเรียบร้อย damage check เรียบร้อยนะครับผมเอฟเฟกต์ทำงานก็สามารถเลือก stand rear guard พี่ชินได้1ตัวนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าเน้นการโจมตีให้เพิ่มขึ้นหลากหลายทีนั่นเองครับผม และแน่นอนครับผมความสามารถของเขานั้นมีจนจบการต่อสู้นะจ๊ะ โอเค นี่เป็นความสามารถของ Enigman Lane นั่นเองครับผม ก็จะเรียกว่าคล้ายๆกับ Enigman Storm แต่ต่างกันตรงที่ว่า Storm นั้นเน้นตีแล้วบวก cri ตีด้วยพลังสูงๆ ส่วนเลนนั้นพลังไม่สูงไม่เป็นไรครับผม แต่ถ้าเกิดตี hit มี stand แน่นอนจ้า คราวนี้มาดูเกรด3ไปสุดท้ายของเรากันดีกว่าครับผมนั่นก็คือ Enigman Shine ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผม เมื่อ unit นะครับผมเมื่อ unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard ก็คือต้องตี vanguard เขาเข้านะครับผม เลือก unit แคลน Dimension Police ของคุณ 1 ใบ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวก 3,000 จนจบ turn นะครับผมต้องอธิบายก่อนว่าตัวนี้นั้นจะไม่ต้องเลือก unit แคลนไม่ต้อง unit แคลนไดเมนชั่นโพลิสใบอื่นก็ได้นะครับนั่นคือบวกให้ตัวเองก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือไม่ผิดแต่อย่างใดนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยู่ rear guard อันนี้เนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะบวกตัวอื่นก็ได้หรือบวกตัวเองเพื่อรอ stand ก็ได้ อันนี้คือมันมีลูกเล่นการใช้งานหลายอย่างมากครับผมซึ่งลูกเล่นการใช้งานนั้นเดี๋ยวไว้ว่ากันในคลิป combo นะจ๊ะง่ายๆครับผมเพียงแค่ตี hit แวนการ์ดของเขาแล้วก็เลือกบวก3,000ให้ใครก็ได้1ใบนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าช่วยเร่งพลังได้อีกโอ้โหสำหรับแคลน Dimension Police นั้นแน่นอนครับผมว่าลูกเล่นหลักๆของเขานั่นก็คือการต่อพลังให้แวนการ์ดสูงๆนั่นเองนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามป้องกันแบบลำบากใจแน่นอนครับผมสำหรับใครรักฮีโร่นะครับผมผู้ผดุงความยุติธรรมใครรักการต่อพลังแวนการ์ดให้สูงๆแล้วก็แคลนนี้ครับผมพี่ชินแนะนำเลยครับผมกับแคลน Dimension Police นั่นเอง สำหรับชุด VGT BT04-2 ที่มี Dimension Police นั้นก็มีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำละแวกใกล้เคียงบ้านของท่านนั่นเอง หรือถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของพี่ชินเลยครับก็จะมีทีมงานคอย รับเรื่องของการซื้อขายอยู่ในกล่องข้อความนั่นเองครับผมสามารถติดต่อมาได้เลย หรือถ้าเกิดจะสงสัยกฎกติกาการเล่นก็สามารถมาปรึกษากันได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับผมพี่ชินกับการรีวิว unit ไม่ใช่ดิรีวิว skill ต่างๆนะครับผมของแคลน Dimension Police ก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านั้นก็แน่นอนครับผมว่าจะต้องเป็นเรื่องของการต่อ combo แน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย